สวัสดีครับ สอนวันโลกครับ นี้จะพามาดูแปลงนาตาอิ่งนะครับ ที่ใช้แร่ใบหยกกับกิ่งทองนะครับ ใช้แร่ใบหยกสองครั้งนะครับ แล้วก็ฉีดกิ่งทองสองครั้งนะครับ ที่เป็นฮอร์โมนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลผลิตกันนะครับ ใกล้ได้เกี่ยวแล้วครับ สวยงามมากครับ
นาแปลงนี้นะครับ ใช้พันธุ์ข้าวจัสมินเบอร์ห้า ซึ่งมีอายุข้าว เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า วันนะครับ และแปลงนี้ได้ใช้แร่ใบหยกครั้งแรกข้าวอายุ ยี่สิบ วันครับ แล้วพอต่อมาได้ใช้พ่นทางใบครับ คือฮอร์โมนเอนไซม์กิ่งทองใบหยกครับ อีกหนึ่งครั้งช่วง สามสิบ วัน ข้าวเขียวมาก ต้นแข็งแรงแมลงไม่กวน แล้วพอตอนช่วงข้าวตั้งท้องได้หว่านแร่ใบหยกเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับ เป็นครั้งที่สอง แล้วก็ตามด้วยฮอร์โมนเอนไซม์กิ่งทองใบหยกนะครับ ตอนข้าวออกหมดแล้ว ซึ่งเป็นฮอร์โมนและใช้ได้ผลดีตามรูปที่เห็นเลยครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ